สวยงามครับ สวัสดีครับ ชาวรถไฟทุกท่านนะครับ ผมบีเดฟอนนะครับ วันนี้เราจะมาแต่งปืน เค สี่ หนึ่ง หก กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ทีมนะครับ พอดีผมได้ skin สวยๆ ราคาถูกๆ จากในตลาดนะครับ จะมีเอฟเฟกต์เวลายิงด้วยนะครับ ก็เลยว่าจะลองมาจับแต่งดูนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูบิวนะครับ บิวนี้ค่อนข้างสมดุลนะครับคุมง่ายนะครับ แล้วก็เวลาขึ้น scope ก็ไม่ได้ถือว่าไวมากนะครับ แต่ก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ เวลาขึ้น scope เนาะ เพราะว่าผมใช้เป็นตัว แม็ก หกสิบ นะครับ แต่ถ้าแบบว่าเวลาขึ้น scope มันหนักมากเกินไปก็เปลี่ยนเป็นสี่สิบห้า นัดก็ได้ครับ หรือไม่ก็ สามสิบ นัดก็ได้นะครับ ตามไปชอบไปเลยครับ ผมใช้เป็นหกสิบ นัดเนาะตัวนี้นะครับ อ่า โอเค มาดูของแต่งกันดีกว่าครับ ของแต่งก็ชิ้นแรกจะเป็นอ่า บาเรลนะครับ บาเรลผมจะใช้เป็นตัวนี้ เค สี่ หนึ่ง หก เอ แปด Long Barrel Combo นะครับ ลำกล้องตัวนี้ก็จะเพิ่มระยะมาอีกนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่ามันหนักมากเกินไปก็ผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ เอ แปด Barrel Combo นะครับ ก็จะดีเหมือนกันเนาะ แต่จะลดระยะไปอีกสองนะครับ แต่จะเพิ่ม handling สิบ เลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความแม่นยำอีก สิบสอง นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นตัวนี้เนาะ เอ แปด Long Barrel Combo นะครับ ต่อไป grip หน้านะครับ grip หน้าผมจะใช้เป็นตัว เค วัน Elite นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องการควบคุมแนวนอนนะครับ แล้วก็ความเสถียรแนวนอนในการยิงนะครับ ถ้าผมแนะนำก็เป็นตัวนี้ครับ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นสามลำดับเลยนะครับ อ่า แต่ผมก็จะเน้นแบบ handling ขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่า เวลาคือ scope จะได้ไม่ช้ามากเนาะ แต่ถ้าแบบว่าใครอยากให้มันนิ่งขึ้นก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ อ่า เหมือนกันเนาะ เอฟเฟกต์นะครับ โอเค ผมใช้ตัวนี้เนาะ ชิ้นต่อไปจะเป็น grip หลังนะครับ grip หลังผมจะใช้เป็นตัว เอ อาร์ Heavy Tower Grip นะครับ แล้วก็ใส่ตัวยึด grip เป็นตัว Balance Grip Base นะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นพันท้ายนะครับ พันท้ายผมจะใช้เป็นตัวนี้ สี่ หนึ่ง หก Light Stock นะครับ จะเพิ่มการ control มา สามลำดับเลยนะครับ แล้วก็ Handling อีก สามลำดับนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็น handguard นะครับ handguard ผมจะเน้นการ control เป็นหลักเลยนะครับ ก็จะใส่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นนะครับสำหรับลำกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็เลเซอร์เนาะ เลเซอร์จะเป็นสีแดงนะครับ ต่อไปจะเป็น scope ครับ scope ผมจะติดตัวยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใส่ red dot ไว้ข้างบนนะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการปรับจูนนะครับ การปรับจูนบาเรลนะครับ บาเรลก็อันแรกขวาหมดครับ แล้วก็อันที่สองขวาหมดเช่นเดียวกันครับ อ่า grip หน้าครับ grip หน้าอันแรกขวาหมดครับ อันที่สองขวาหมดเช่นเดียวกันครับ ส่วน grip หลัง grip หลังอ่าอันแรกความหมดครับ ส่วนอันที่สองผมจะเพิ่มมาแค่หนึ่งขั้นนะครับ จะบอกมาอีกสี่มิลเนาะ ต่อไปจะเป็นพันท้ายนะครับ อันแรกความหมดครับ อันที่สองก็ผมเพิ่มมาแค่หนึ่งสล็อตนะครับ ส่วน scope ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ต่อไป loadout ครับ loadout จะเป็นของเซิร์ฟ Steam นะครับ ส่วนเซิร์ฟ Garena ผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองดูในห้องซ้อมกันก่อนครับว่า เวลาขึ้น scope เวลายิงจะโอเคไหมนะครับสำหรับบิวนี้นะครับ มาครับ มาอยู่ในห้องซ้อมนะครับ skin นี้สวยมากเลยนะครับ ผมได้มาถูกนะ อยู่ที่อ่าเกรด A เลยนะครับ สำหรับ skin นี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจขายไหมหรือว่าเขากดผิดไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าแบบ ราคาถูกที่สุดเลยมั้งในตลาดสำหรับ skin นี้นะ อ่า ก็จะนิ่งพอสมควรนะครับ แต่เวลาขึ้น scope ก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้แบบเร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า แต่ถ้าแบบถ้าอยากเร็วๆก็เปลี่ยนเป็นเลเซอร์ได้ครับ เลเซอร์ก็จะพีคอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างสำหรับของแต่งปืนครับ ลองปรับใช้กันได้นะครับ ไม่ชอบตรงไหนก็ปรับเปลี่ยนได้ครับ ก่อนที่ไปรับชมภายในเกมนะครับ ผมก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go
The enemy is attacking objective Alpha.
Let's go เพื่อน กับ เค สี่ หนึ่งหก นะครับ ดูซิว่า เวลายิงจะโอเคไหมนะครับ ไปซ้ายแล้วกันเพื่อน ตรงนั้นต้องบู๊เลย สวยงามครับ มามามา เอ้ยอ่ะ
Now that's what I call prime time!
Time for the gavel!
อันนี้เพื่อน
Target down!
We must remain vigilant. Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
อ่า เขารถถังเข้ามาแล้ว
Here's your tip!
เราต้องกัน เอไว้ให้ได้
Really close one! Time for the gavel!
High threat enemy marked. Neutralize the threat.
มาดิครับ ไปซ้ายแล้วกัน
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
กระสุนหมด
Time for the gavel!
สวยเพื่อน
We've taken out the enemy high
มาหมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้
Push forward.
เยี่ยม
Time for the gavel!
มาเลย
Is attacking objective Alpha. Roger that. Artillery barrage incoming. Strategic beacon deployed.
Clear the area! Enemy neutralized!
เอาพอเลยเพื่อน
Here's your tip!
จะแพ้เอานะ
They're almost gone. Keep fighting. Make sure that we get the final victory.
Strategic beacon ready to deploy.
That was close!
Copy. Vehicle drop to target location.
โอ้โหโถมมาเยอะมาก
Time to close this deal! Request beacon here, over.
รีบกันไป เพื่อน
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha. Strategic beacon deployed.
ไปเราจบแล้วไปอย่าเพื่อสวยละนาเรามี
Repel the enemy defense and secure the sector.
โอเค ชนะแล้ว
Operation accomplished.
เป็นไงบ้างครับ สำหรับของแต่งปืนนะครับ อยู่ในค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับผมเนาะโอเคก่อนจากลานะครับ ผมก็ขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ